คุณผู้ชมคะ เรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิต เพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราค่ะ โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อม เข่าเสื่อม ตาเสื่อม โรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรค SLE ดังนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุล เราพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ
วันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราต้องการปรับภูมิคุ้มกันของคนที่มีภูมิคุ้มกันสูงไป
ค่ะ
มากไปจนถ้ามีปัญหาก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันหลั่งสารที่ทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
มันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการโจมตีตัวเองของภูมิคุ้มกันก็เกิดเป็นโรคอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลากหลายสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมหรืออาการแพ้ภูมิตัวเองเอาเป็นว่าเนี่ยมันมีอยู่5ตัวแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าหน้าที่ของเราก็คือว่าหาสูตรที่มาปรับในคนที่มีมากเกินไปแล้วเราก็ให้อาสาสมัครใช้4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15เราก็เจาะเม็ดเลือดขาวก็ออกมาดูนะฮะเราก็พบว่าเราก็สามารถลดสารที่มันมีมากเกินไปที่ทำให้เกิดปัญหาในอาการต่างๆนะครับ
อืม
การทดสอบของเราทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์เรื่องของความเสื่อมของดวงตานะฮะจริงๆปัญหาตาเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวสร้างสารที่มีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
ค่ะ อืมไม่เคยมีใคร
นะครับมัน เห็นต้อกระจก
ค่ะ
ม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อมไม่ว่าชนิดแห้งหรือชนิดเปียกนะครับ
อืม
สูตรของเราเนี่ยสามารถที่จะลดไอสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเหล่านี้ภาพที่7นะฮะจะเป็นผลการทดสอบในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ค่ะ
เป็นตัวควบคุม
เป็นตัวหลอก
ครับเป็นตัวหลอกเราจะเห็นว่าไอ้กราฟที่เป็นสีชมพูนะฮะก็คือวัดได้จากอาสาสมัครที่ใช้เฉพาะแคปซูลของเรานะครับจะเห็นว่ามันลดลงมาชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นเหตุมันหายไปต้นเหตุที่มันเกิดความเสื่อมของดวงตามันหายไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาการก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมของตาไหมคะ
ครับ เรามาดูครับในภาพที่9นะครับ
ค่ะ
ในภาพที่9จะเห็นว่าในนี้เราจะมีคนที่เป็นต้อกระจกนะครับสายตายาว
ค่ะ
น้ำวุ้นตาเสื่อม ตาสู้แสงไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเสื่อมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตาแห้งต้อลมน้ำวุ้นตาเสื่อมนะแล้วที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกนะซึ่งถ้าหากว่าไม่รีบรักษาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสูญเสียการมองเห็นนะครับทีนี้เรื่องจอประสาทตาเสื่อมอันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเป็นแล้วมันต้องฉีดยาเข้าไปในตานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าสุนทรีเลยนะครับ
ดูน่ากลัวแล้วก็เสี่ยงด้วย
ของเราก็ใช้ครับเราก็ใช้เฉพาะแคปซูลแล้วก็อาการก็ดีขึ้นได้